สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Chor Chey ครับผมวันนี้นะผมจะพาทุกคนมาเอ่อเรียกว่าไปเจอเพื่อนกับผมคนหนึ่งดีกว่าคือเพื่อนของผมคนนี้เขาเป็นเชฟเขาแบบทำอาหารเก่งมากเลยรางวัลเขาก็ได้มาเยอะแยะได้มาหมดได้มาแบบหลายอย่างหลายขนาดเลยคือวันนี้ผมจะมีโจทย์ให้เขาทำคืออยากให้เขาทำเมนูง่ายๆแบบสไตล์บ้านๆน่ะผมอยากรู้ไงว่าเพื่อนผมคนนี้ที่เขาได้แบบรางวัลดีๆมาได้ของดีๆมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสามารถทำเมนูธรรมดาธรรมดาแบบไหนให้ผมได้ดีหรือเปล่าจะพาทุกคนไปเจอกับเพื่อนของผมคนนี้กันโอเคไปกันเลยโอเคครับนี่เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนผมให้รู้จักนี่เชฟมานี่มานี่มานี่เนี่ยครับเพื่อนผมเชฟแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ชื่ออามีนครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวกูจะมีโจทย์วัตถุดิบให้มึงแล้วมึงต้องทำอะไรก็ได้อะให้กูกิน
อ่ะฮะ
โอเคปะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวก็คือจะไอมีวัตถุดิบอยู่ในกล่องนี้นี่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 
นี่เหรอ
เออในกล่องนี้แหละเดี๋ยวก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวมึงรอดูเออเปิดแล้วก็ทำอะไรก็ได้ในเนี้ยมีอะไรเปิดโอเคหนึ่งสอง
เฮช
นี่
โอ้ย
นี่วัตถุดิบที่มึงต้องทำไว้ปะมีไก่ครับมีไข่มีเห็ดมีสลัดมีมะระ
โห
มีชีสสองอันแล้วนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ยอันเนี้ย
ขมสัตว์ โคชูจัง
เออมีโคชูจัง
ยังขมเลยเนี่ยมามาละ
อีกจานไม่ก็ต้องทำให้มันอร่อยดีเป็นถึงเชฟอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปเตรียมวัตถุดิบแล้วก็มาทำอาหารกันเลยครับผม
ทำอะไรอ่ะ <laughs> ติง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 
เดี๋ยวต้องอร่อยนะ
เออ
เป็นถึงระดับเชฟชนะหลายที่แล้วนะ
ฮะ
ต้องต้องอร่อยนะเว้ยโอเคเปล่าโอ
โอเคจัดไป
เคเดี๋ยวขอเตรียมของเตรียมวัตถุดิบแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับผมโอเคใส่ผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยเป็นไงเตรียมของวัตถุดิบมา
เออไม่รู้จะทำอะไรเลย
เริ่มเลยทำอะไรอย่างแรกอันดับแรกทำอะไรครับนี่มะระ
มะระ
เตรียมมะระก่อน
โอเค
ต่อไปหั่นอะไรต่อครับผมคิดออกยังจะทำอะไรเมนูอะไร
ออกแล้วจะทำไอ้มะระอบชีสไส้ไก่
นี่นะครับ เตรียมวัตถุดิบ
ง่ายๆฮะเอาเมนูแบบง่ายๆเลยใช่ปะบ้านเนี่ยแต่ให้แล้วก็สับ
อะไรก็ได้ สับให้ละเอียดเหรอ
ให้ละเอียดและไม่ต้องละเอียดมากแบบพอดีพอดีนะ
หั่นกระเทียมต่อ
เดี๋ยวพริกไทย โอเค
โอเคครับเราก็เตรียมวัตถุดิบกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการทำของเชฟกันนะครับผมเดี๋ยวจะรอดูตอนที่เชฟทำกันนะ
คุกกิ้ง โอเคนะครับก่อนอื่นเราจะย่างมะระก่อนนะครับ
ใส่น้ำมัน
เอาไปย่างก่อน
ทอด
เมื่อสุกก่อน
ทอดมะระให้มันสุก
ท่านี้วะ ชึบไปผัดไส้ ไก่ใช่
นี่อร่อยหรือ ไม่อร่อยเดี๋ยวรอรอชิมนะใส่ชีสลงไปโคชูจัง เนี่ยครับ สีหน้าเชฟตอนที่กำลังทำ
โอ้ชีสยืดเลยอ่ะ ก็คือสุดท้ายละ ผมแค่จะเอาไก่ลอง
เสร็จหรือยังครับเชฟหิวแล้วนะดูหน้าด้วยนะเร็ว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 
เดี๋ยวก่อนใส่ชีสก่อน เอาชีสละลายประมาณห้านาทีได้ เสร็จแล้ว
นี่เรียบร้อยแล้วฝีมือเชฟอามีนนะครับผม เดี๋ยวรอไปลองชิมกันเลย โอเคครับนี่เราจะลองมาชิมฝีมือของเชฟอามีนกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มตัดตรงนี้ก่อนนะนี่ ดูนะเอาแล้วนะ อืมอืมอืม เอออร่อยว่ะมัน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 แบบขมอ่ะมันก็ขมขมมาละแล้วก็เค็มเค็มมีเผ็ดของโคชูจังนิดนึงอ่ะแต่อร่อยอร่อยอร่อยมากเยี่ยม
Mystery Box นะครับ
เยี่ยม
ผ่านไหม
ผ่านให้ให้เต็มสิบเลย
โอเค รู้เรื่อง
โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะกับการทำอาหารกับเชฟอามีนก็ถือว่าครั้งแรกที่ทำก็โอเคใช้ได้เรียบร้อยอร่อยดีแต่ก็ขมมะละนะมะละก็ขมอยู่ครับแล้วก็ใคร อยากติดตามเดี๋ยวขึ้นชื่อ Facebook อะไรไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องผมด้วยนะโอเคก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ